Lifelong Learning เพราะเราเกิดมาเพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิต มะม่วงมันมหัศจรรย์แห่งหนองแซง จัดทำโดยห้องสมุดประชาชนอำเภอหนองแซง บรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชนอำเภอหนองแซง จัดทำโครงการมะม่วงมันมหัศจรรย์แห่งหนองแซง ณ ห้องสมุดประชาชนอำเภอหนองแซง จึงได้มีการประชาสัมพันธ์โครงการผ่านช่องทางต่างๆ เมื่อถึงวันงาน มีเยาวชนและประชาชนสนใจเข้าร่วมโครงการเป็นจำนวนมาก บรรณารักษ์จึงได้เชิญผู้เฒ่าที่เป็นปราชญ์ชาวบ้านมาให้ความรู้กับผู้เข้าร่วมโครงการ ผู้เฒ่าเล่าว่า มะม่วงมันหนองแซงสระบุรี เป็นมะม่วงประจำถิ่น ชาวบ้านปลูกมะม่วงกันทุกครัวเรือน บ้างก็ปลูกเป็นอาชีพ บ้างก็ปลูกตามหัวไร่ปลายนา ตามประวัติที่ทราบมา พ่อเฒ่าทิม เป็นคนบ้านหนองน้ำสร้าง ได้ไปเยี่ยมญาติซึ่งบวชเป็นพระอยู่ในกรุงเทพ เกือบ 100 ปีที่ผ่านมา ได้ไปพักอยู่กับพระหลายวัน ได้รับประทานมะม่วงอร่อย จึงเก็บเมล็ดไว้ เมื่อกลับบ้านได้เอาเมล็ดมะม่วงสามเมล็ดมาฝากแม่เฒ่าคำ แม่เฒ่าคำก็เอาเมล็ดมะม่วงทั้งสามปลูกไว้ข้างยุ้งข้าวที่บ้านหนองน้ำสร้าง โดยไม่รู้ว่าเมล็ดมะม่วงอะไร พอมะม่วงโตมีผลออกมาในระยะใกล้เคียงกันทั้งสามต้น ก็ปรากฏว่าต้นหนึ่งมีผลโตมาก คือมะม่วงหัวช้าง อีกต้นผลใหญ่ เวลาสุกผิวส่วนหัวสีแดงจัด เรียกว่าตลับนาค สำหรับต้นที่เหลือคือมะม่วงมัน เพราะรสชาติเวลารับประทานเข้าไป มันผิดแปลกไปจากมะม่วงต้นอื่นๆ ไม่ว่าจะรับประทานตอนไหน มันจะไม่เปรี้ยว เจ้าของเลยตั้งชื่อว่ามะม่วงมัน จากนั้นเพื่อนบ้านก็ขอพันธุ์ไปปลูก ต้นมะม่วงก็ค่อยๆ แพร่หลายขึ้นไปเรื่อยๆ ปัจจุบัน จังหวัดสระบุรีโดยเฉพาะอำเภอหนองแซง และอำเภอใกล้เคียง เป็นแหล่งปลูกมะม่วงมันหนองแซงสระบุรีที่มีคุณภาพ เพราะมะม่วงมันหนองแซงสระบุรี มีรสชาติหวานมันอร่อยกว่าที่อื่น เมื่อผลโตเท่าหัวนิ้วแม่โป้ง จะเริ่มมีรสชาติมัน รสชาติจะดีที่สุดตอนเข้าไข่แล้ว นิยมบริโภคดิบ เมื่อแก่จัดจะมีรสชาติมันจัด หวานกรอบ แตกต่างจากมะม่วงมันพันธุ์อื่นๆ ซึ่งส่วนมากจะมีรสชาติมันเฉพาะตอนแก่จัด มะม่วงมันหนองแซงสระบุรีนี้ หากนำไปปลูกพื้นที่อื่น รสชาติจะกลายจากที่ดั้งเดิมทันที มะม่วงมันหนองแซงสระบุรี จึงมีเอกลักษณ์เฉพาะตามพื้นที่ปลูกเป็นของตนเอง จนเป็นที่กล่าวขานโด่งดังไปทั่วทั้งประเทศและต่างประเทศ ลักษณะของมะม่วงมันหนองแซง ผล รูปทรงรีปลายมน แก้มมะม่วงอวบ เมล็ดมีลักษณะแบนยาว เนื้อในเมล็ดมีน้อย เปลือก สีเขียวนวล มีลายเส้นเล็กๆ ละเอียดกระจายทั่วผล ผิวเปลือกบาง ลักษณะเนื้อจะละเอียด เมื่อแก่จัดจะออกสีเหลืองนวล ไม่มีเสี้ยน รสชาติ มัน กรอบ ไม่มีเปรี้ยว รับประทานได้ตั้งแต่ผลยังอ่อน เมื่อผลแก่จัดยิ่งหวานมันอร่อย วิธีการขยายพันธุ์มีหลากหลายวิธี เช่น การเพาะเมล็ด การทาบกิ่ง และการเสียบกิ่ง การเก็บเกี่ยว การเก็บผลมะม่วงเป็นขั้นตอนที่สำคัญอีกขั้นตอนหนึ่ง ต้องเก็บให้ถูกต้องเพื่อให้ได้ผลมะม่วงที่ดีมีคุณภาพ 1. ระยะเวลาที่เหมาะสมในการเก็บเกี่ยวมะม่วงมันหนองแซงคือ ช่วงเดือนกุมภาถึงเดือนเมษา หรือหลังจากการติดดอกประมาณ 90 วัน 2. การเก็บเกี่ยวต้องเก็บเกี่ยวเมื่อผลแก่แต่ยังไม่สุก สังเกตได้จากแก้มผลทั้งสองข้างพองโตเต็มที่ สีผิวเปลี่ยนจากสีเขียวเข้มเป็นสีเขียวอ่อน ผลขั้วหรือแขนงข้างขั้วเริ่มเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาล ด้วยความโดดเด่นเพราะรสชาติที่แตกต่าง มีความหวาน มัน กรอบ ของมะม่วงมันหนองแซง ในความที่มะม่วงมันหนองแซงเป็นอัตลักษณ์ของอำเภอหนองแซง จึงได้ขึ้นทะเบียนเป็นสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ หรือ GI เมื่อวันที่ 9 กันยายน พุทธศักราช 2563 เปรียบเสมือนแบรนด์ท้องถิ่นที่บอกคุณภาพและแหล่งที่มาของสินค้า สุดท้ายนี้ขอฝากทุกท่าน คงต้นเดิมเพิ่มต้นใหม่ อนุรักษ์ไว้มะม่วงมันหนองแซง